อ่าครับวันนี้ดอกกระเจียวครับผม
สวัสดีครับเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับผม อ่ะมาครับกับทันชินส่วนซิม วันนี้ดอกกระเจียวมางามงามครับผมสวยๆมากๆเลยครับ พร้อมกับกระเทียมนะครับพริก แล้วก็ไส้กรอกทอดสดๆร้อนๆนะครับ อ่ะครับมามากินกันเลยครับ ผมจะลองดอกกระเจียวก่อนนะครับเนาะของลูกโดด อืม กินแบบไม่ต้องห่อ อืมเริ่มค่ำ อืม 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 กรอบหอมครับ ลงตัวครับมีกินโดนหรอผักกระเจียว มันนี่ไปเห็นผักกระเจียวมาน่ากิน เลยอยากลองครับ ครับแหนมครับ ผักสดๆเอาแซ่บๆครับ กระเทียม อืมขอบปึ๊บ อืม มีเมนูเด็ดครับ หอมจ้องตัวครับ คำยังไงครับ อากาศ อืม ของเจียวหอมสุดยอดครับผม อืมครับ ดอกกระเจียวของเรา กระเทียม เข้ากันขนาดเลย อืมอืม อืม เนาะผัก นี่จำคำนะครับ อืม เต็มเต็มดอก หลุดบ่อครับ หลุดดอก ลงดอกเดียว ครับ อืม ความหมูโดด พริกกระเทียม โอ้โห ความเผ็ดระดับ จะได้นะครับ อืม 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 เต็มคำนะครับ มาครับ ดอกเนี่ย เนี่ยลงไป บักพริกเนี่ยลงไปครับ อืมลงโต ลงโตครับ ขอ ผักกาดหินอีก เอา บาทดอกเด็ดเด็ด อืม จากลงโตครับ ชอบคลิปนี้กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมกดแชร์กดไลค์ให้นำเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม กดไลค์กับตะไคร้ให้นำด้วยครับ